เมื่อเข้ามาในโปรแกรม จะต้องเปิดโปรแกรม Advanced IP Scanner เพื่อเช็คการเชื่อมต่อของคอมพิวเตอร์เครื่องหลัก เครื่องเสมือน คอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการสร้างแดชบอร์ด และคอนเวอร์เตอร์ว่าอยู่ในเน็ตเวิร์กเดียวกันไหม ของคอนเวอร์เตอร์จะลงท้ายด้วย 202 คอมพิวเตอร์เครื่องหลักจะลงท้ายด้วย 200 เครื่องเสมือนลงท้ายด้วย 155 และคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการสร้างแดชบอร์ดลงท้ายด้วย 89 เมื่อเช็คแล้วว่าอยู่ในเน็ตเวิร์กเดียวกันก็สามารถใช้งานได้ ต่อไปเราจะเปิด SMC เพื่อทำการ Activate Server การ Activate Server จะเป็นการเปิดใช้งานฟังก์ชันเซิร์ฟเวอร์สำหรับสื่อสารข้อมูล ซึ่งจะทำให้สามารถสื่อสารกับอุปกรณ์ภายนอกได้ เช่น Converter ต่อไปจะทำการเช็คว่าค่าเข้า SMC ไหม ต่อไปเปิด Acheta IDE เลือก Connect Galaxy ที่เราสร้างไว้ และทำการ Deploy การ Deploy เป็นการที่ทำให้โปรเจกต์ของเราทำงานตามการตั้งค่าล่าสุด แล้วถ้าเราไม่ทำการ Deploy จะทำให้โปรเจกต์ของเราไม่อัปเดต แล้วก็การ Monitoring อาจจะมีปัญหา ก่อนอื่นเราต้องไปดูสถานะข้อมูลบน SMC ก่อน ถึงจะสามารถรัน InTouch ได้ ถ้าไม่สามารถดึงข้อมูลได้ แถบสถานะจะเป็นสีแดง เปิด InTouch เลือกหน้าต่างที่เราจะเปิด ในที่นี้เราเลือกหน้าต่างไหนก็ได้ เพราะเราสร้างแถบเปลี่ยนหน้าต่างไว้แล้ว เราเลือกหน้าหลักของ Main Page และทำการกด Run หน้าต่างนี้จะเป็นการแสดงผลกราฟิกและค่าพารามิเตอร์แบบเรียลไทม์ ถ้าค่าไม่ขึ้น แปลว่าคอมเพรสเซอร์ของแอร์ยังไม่ทำงาน ค่าจะขึ้นก็ต่อเมื่อคอมเพรสเซอร์ของแอร์ทำงานแล้ว ในส่วนนี้จะเป็นกราฟเทรนด์ของเราที่แสดงผลข้อมูลที่เก็บจาก SCADA ในรูปแบบกราฟ และต่อไปมาดู Alarm จะแสดงข้อมูล Alarm หรือแจ้งเหตุการณ์แจ้งเตือนที่เกิดขึ้นในระบบ เมื่อกด Act Visible Alarm จะเป็นการทราบค่า Alarm แล้ว Alarm ก็จะหายไป เหลือแต่ค่าที่ยังแจ้งเตือนไว้ปกติ หรือกลับเข้าสู่ค่าปกติแล้ว ต่อไปจะมาดูค่า Historian Trend ซึ่งจะแสดงผลข้อมูลที่เก็บจาก SCADA ในรูปแบบเรียลไทม์ สามารถดูย้อนหลังได้ เช่น ย้อนหลัง 5 นาที ย้อนหลัง 30 นาที หรือย้อนหลัง 1 ชั่วโมง จากนั้นมาเปิด Query Query จะดึงข้อมูลจากฐานข้อมูล โดยการใช้คำสั่ง SQL SQL Server ใช้สำหรับรัน Query และตรวจสอบผลลัพธ์ของคำสั่ง SQL หน้านี้จะเป็นหน้าที่เรานำโค้ดหรือคำสั่ง SQL ที่ได้จาก Query มาทำการตรวจสอบความถูกต้องที่ SQL Server หน้านี้จะเป็นคำสั่งของ SQL ที่ได้ และหน้านี้จะเป็นคำสั่ง SQL ที่เราแก้ไขใหม่ และนำไปใช้ ในส่วนนี้จะเป็นการแสดงแดชบอร์ดผ่านซอฟต์แวร์ Power BI โดยการนำข้อมูลจากฐานข้อมูลของ SQL มาสร้างแดชบอร์ด Power BI ซึ่งหน้าแดชบอร์ดต่างๆ ของเราจะแสดงค่าโวลต์และกระแสแต่ละเฟส